เขาบอกว่าเวลาทะเลาะกันแล้วเราควรที่จะแยกกันไปสักพักเพื่อให้อารมณ์มันลงแล้วค่อยกลับมาคุยกันที่ห่างกันไปแต่ว่าใช้เวลาในการเยียวยาทุกอย่างเอง
เวลาคุณแยกกันไปอารมณ์คุณลดลงจริง แต่ความคิดที่ยังไม่เข้าใจยังติดยังมีอยู่ไหม ถ้าไม่เคลียร์มีแน่นอน สมมุติว่าถ้าห่างกันไปแล้วกลับมาเคลียร์ก็ยังดีกว่าห่างกันไปแล้วไม่เคลียร์แต่ส่วนใหญ่พอกลับมามักจะยังไม่อยากเคลียร์เวลาความไม่เข้าใจติดอยู่ในใจ ถ้าคุณกลับมาคุยกันอีก ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คุณจะเอามาโยงกับเรื่องนั้น แล้วเรื่องใหม่จะมาโยงกับเรื่องเก่า เรื่องใหม่กว่าจะมาโยงกับเรื่องใหม่และเรื่องเก่า แล้วรอเวลาเมื่อไหร่ขยะนั้นจะเต็ม แล้วเมื่อเต็มการแตกหักในเรื่องเล็กๆ จึงสามารถเกิดขึ้น ห่างกันได้ครับ อย่าเกิน1วัน ยิ่งนานคุณจะไปสร้างเรื่องราวที่มันไม่จริงในหัวเขาให้มากขึ้น
เขาบอกว่าบางคู่เขาใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาแล้วเขาก็อยู่กันได้
อาจจะไม่มีวันนี้ครับ แต่การสะสมเริ่มขึ้น